สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาสองบาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เหรียญชนิดราคาสองบาทนี้ออกใช้งานครั้งแรกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มมาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับ สำหรับช่วงสามปีแรกคือปีสี่แปด สี่เก้าและห้าสิบนั้นเป็นโลหะสีขาวนะครับ พอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงมาเปลี่ยนเป็นโลหะสีทองเพื่อความสะดวกในการใช้งาน เรียกว่าเหรียญโลหะสีขาวนั้นมีความคล้ายกับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท ทางกองกษาปณ์จึงเปลี่ยนให้เป็นโลหะสีทองนะครับ ก็ใช้งานเรื่อยมาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบอย่างที่แจ้งแล้ว ซึ่งเป็นปีสุดท้ายแห่งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า วันนี้ผมจึงนำเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าและ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาให้เพื่อนสมาชิกรับชมกันครับ เรียกว่าเลขพศสวยดีนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดมาครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ